อีซู All New ปี 2011 นะครับ รถ 11-12 ปีนะครับ วันนี้จะมารื้อนะครับ ล้างแอร์ ก็เห็นในคลิปนะครับ พากันถอดล้างง่ายๆนะครับ ตรงช่อง ด้านข้างนี้นะครับ โดยไม่ต้องรื้อคอนโซลหน้านะครับ ก็เลยจะมาลองดูนะครับ อันนี้แผ่นพรม ที่ตัดออกไปนะครับ เพราะว่า ตอนติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ที่เดินสายไฟเส้นนี้เข้ามา ลืมอุดกาวนะครับ ลืมอุดกาวตรงที่สายเข้ามานะครับ มันกล้องไม่โฟกัสนะครับ แถวๆบริเวณนี้นะครับ แล้วน้ำมันเข้ามาตามสายนะครับ หน้าฝน ทำให้พรมเปียกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจตัดทิ้งเลยนะครับ สภาพ พรมรถก็เลยเป็นแบบที่เห็นนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ เดี๋ยว ถอดนะครับ กล่องเก็บของแล้วก็แผง ตรงนี้นะครับ ตามที่ ช่าง นะครับ หลายๆคนพาทำนะครับ ครับหลังจากวันนั้นนะครับที่ รื้อไปนะครับ ว่าจะล้าง ตู้แอร์นะครับ เพิ่งเซ็ตระบบกล้องงูได้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ วันนั้นล้างแบบไม่ได้ส่องดูนะครับ อันนี้ผมล้างไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสภาพ แผงคอยเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสะอาดขึ้นเยอะนะครับ สะอาดขึ้นเยอะ อันนี้ ก็ ดูให้ทั่วนะครับ ดูให้ทั่ว ก็น่าจะ ดูสภาพแล้วก็น่าจะ 100% อยู่นะครับ ก็น่าจะ 100% อยู่ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออะไร ติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คืออะไรครับนี่ที่ติดอยู่นี่นะครับ อ๋อ น่าจะเป็น ระบบของเขานะครับ แต่ว่าดูจาก <coughs> ดูความสะอาดแล้วก็น่าจะสะอาดอยู่นะครับ สะอาดขึ้นเยอะแล้วแหละนะครับ คาดว่านะครับ เมื่อก่อนนี้มันไม่ค่อยเย็นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เกลี้ยงเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็คงจะได้ทำการปิดฝาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เพราะว่า ตอนที่รื้อล้างนะครับ ผมยังไม่มีกล้องดูว่ามันสะอาดมากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่สะอาดก็จะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยยังไม่ปิดนะครับ ก็รกๆแบบนี้นะครับ รถนะครับ ใช้งานบ้านนอกนะครับ ฝาตัวนี้ก็แตกนะครับ ฝาตัวนี้ก็แตกนะครับ ปิด ตรงที่ใส่กรองนะครับ ฟิลเตอร์นะครับ ของผมจะเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ก็ตัดแผ่นกระดาษตัวนี้นะครับ ปิดเลยนะครับ แล้วก็เทปติดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไร นะครับ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะปิดนะครับ วันนี้ก็จะปิดให้เรียบร้อยนะครับ ในชุดเกะนะครับ <coughs> ฝาปิดอีกแผ่นหนึ่งน่าจะอยู่ ในบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหลือด้านหน้านะครับ เหลือในส่วนของคอยล์ร้อนนะครับ ที่ต้อง ทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ดูภายในนะครับ รถใช้งาน 12 ปีนะครับ 11-12 ปีนะครับ ออนิวตัวแรกนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ